สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกจะมาบอกประโยชน์ของกระถินนะคะ กระถินที่เราเห็นอยู่ในรูปนี้นะคะ มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมในเขตร้อนของทวีปอเมริกากลางนะคะ แล้วจึงมีแพร่หลายไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วโลกค่ะ กระถินได้เริ่มแพร่กระจายพันธุ์เข้ามาครั้งแรก เมื่อสมัยที่สเปนปกครองฟิลิปปินส์ ส่วนในประเทศไทยมีรายงานการบันทึกว่า กระถินได้ถูกนำเข้ามาปลูกเป็นครั้งแรกในช่วงสมัยอยุธยา และปัจจุบันสามารถพบเห็นกระถินได้ทั่วทุกภาคของประเทศ ประโยชน์และสรรพคุณของกระถินนะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. ช่วยบำรุงกระดูก 2. แก้ร้อนในกระหายน้ำ 3. แก้นิ่วในกระเพาะอาหาร 4. แก้ท้องร่วง 5. แก้โรคบิด 6. ใช้สมานแผล 7. แก้ผิวหนัง 8. ช่วยบำรุงตับ 9. เป็นยาถ่ายพยาธิตัวกลม 10. ใช้ลดระดับน้ำตาลในเลือด 11. แก้อาการนอนไม่หลับ 12. ช่วยขับลมในลำไส้ 13. ช่วยขับระดูของสตรี 14. แก้ฝีไหลหัว 15. แก้เนื้องอก 16. ใช้ปรุงเป็นยาอายุวัฒนะ 17. บำรุงหัวใจ และ 18 ช่วยทำให้เจริญอาหาร ค่ะ ได้ทราบประโยชน์ของกระถินไปแล้วมาเรียนรู้เกี่ยวกับข้อแนะนำและข้อควรระวังกันบ้างนะคะ เกี่ยวกับกระถินค่ะ กระถินก็เป็นพืชที่มีคุณสมบัติดูดซึมธาตุซีลีเนียมจากดินมาผสมไว้ได้มาก ดังนั้นผู้ที่บริโภคกระถินจึงอาจทำให้เกิดพิษเนื่องจากธาตุนี้ได้ หากรับประทานมากจนเกินไป นอกจากนี้ผู้ป่วยเป็นโรคเกาต์ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานทุกส่วนของกระถิน เนื่องจากกระถินจัดเป็นหนึ่งในผักที่มีกรดยูริกสูง ซึ่งอาจทำให้อาการแย่ลงได้ค่ะ ทางที่ดีที่สุด ถ้าจะรับประทานกระถิน ก็ต้องปรึกษาแพทย์โดยตรงจะดีที่สุดนะคะ หรือถ้าหากจะรับประทานเพื่อรักษาสุขภาพ ก็ยิ่งควรปรึกษาแพทย์ให้มากที่สุดค่ะ เพราะกระถินก็มีทั้งประโยชน์แล้วยังมีโทษแฝงอยู่ด้วยนะคะ หากใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมให้หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ และหากใครที่ต้องการรับประทานกระถิน ให้รับประทานปริมาณที่พอเหมาะนะคะ อย่าทานมากจนเกินไป เพราะจะทำให้เป็นอันตรายต่อตัวเราเองได้นะคะ คลิปนี้นำมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันค่ะ หวังว่าเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ